สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับ KK Autocar ครับผมเคครับ
ผมอาร์ตนะครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับรถครับสาย Beamer ถูกใจวัยรุ่นวัยโจวัยมันนะครับคันนี้นะครับ e เก้าสิบ นะครับ สามสองศูนย์ ดี นั่นเองหรือดีเซลนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นตัว SE นะครับท็อปสุดในรุ่นนะครับ
ใช่ครับ
ปี สองพันสิบ นะครับสีหล่อๆสีดำๆเท่ๆดุๆอย่างนี้นะ เอฟ ซี ลองดูสีดูนะครับสีคือเงาดุดำดุดันมากไม่เกรงใจใครนะครับ
นี่นะครับ เราถ่ายกลางแจ้งให้ดูเลยนะครับ
ใช่ครับ
สีเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ
ใช่แล้วครับ
แต่ที่สำคัญคันนี้เป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับอย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับ
ครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออปชันกันต่อดีกว่าคุณเค
ได้ครับไฟหน้านะครับตัวนี้นะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ซีนอนนั่นเองนะครับเป็นลูกแก้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับวงแหวนนะครับเพราะ
ครับ
บี เอ็ม นะครับเอกลักษณ์คือไฟวงแหวนนั่นเองนะครับ
ครับ
สวยงามหรูหรานะครับโคมก็ใสๆนะครับก็คือไม่ได้มีแตกนะครับสภาพยังดีอยู่นะครับ
นี่ครับ โคมใสๆคู่หน้าเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ผมบอกไว้ก่อนนะ คันนี้เจ้าของเขาดูแลเป็นอย่างดีมากๆนะครับ
ถูกต้องครับ
จอดในร่มตลอดนะครับ
ใช่ครับ
กว่าจะเอามาได้นี่เราก็จีบเจ้าของนานมากๆอยู่นะครับ
ก็รถมันสวยเราก็หนีไม่ออกจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระจังหน้ากันต่อครับ
กระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้า Big Nose นั่นเองครับก็คือสวยงามครับเป็นซิกๆแบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ
ครับ
บี เอ็ม อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
มาพร้อมกับโครเมียมนะครับสวยงามนะครับ
ครับ
แล้วก็โลโก้ bmw นั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยมีให้ถึงสี่ตำแหน่งเลยนะครับ
ครับ
อ่าก็เรียกได้ว่าถอยอย่างมั่นใจนะครับหน้าสี่หลังสี่นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับ
ถัดลงมาด้านล่างจะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับก็คือสวยงามนะครับไม่มีแตกหักนะครับสภาพดีนะแผงรังผึ้งยังอยู่ในสภาพที่โอเคอยู่นะครับผม
ครับ ด้านหน้านี่คือ บี เอ็ม เขาดูหล่อมากเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อครับ
ครับผมด้านข้างนะครับไฮไลท์นิดนึงครับ
ครับ
ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อ M Performance นะครับเป็นล้อแท้นะครับล้อแบบนี้นะผมบอกได้เลยว่าวงละหลายหมื่นนะเป็นวงนะเขาคิดเป็นวงนะล้อแท้นะวงละหลายหมื่นตัวนี้ได้ล้อแท้ไปด้วยนะครับขอบสิบแปดนะครับเป็นล้อ
ครับ
M แท้นะครับก็คือสวยงามนะครับได้ล้อด้วยนะยางยังใหม่อยู่นะครับสอง สาม ห้า สี่สิบนั่นเองครับปียี่สิบสองยางยังดีอยู่เลยนะครับ
ใช่ครับ ก็เอาไปวิ่งได้ยาวๆนะครับ ยางของโยโกฮาม่านะครับ
ใช่ครับ
ดอกยางยังเหลือเยอะเลยครับ
ใช่ครับ
และที่สำคัญครับ ไฮไลท์อีกครับ จานเบรกครับ
จานเบรกนะครับเจ้าของเขาทำการปรับแต่งนะครับเซาะร่องเพิ่มรูระบายความร้อนนะครับก็คือสามารถทำให้เบรกเนี่ยหนึบยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เบรกไม่ร้อนนะครับ
คันนี้นะครับ เจ้าของเขาดูแลแล้วก็เอาใจใส่มากนะครับทนุถนอมจริงๆนะฮะ
ใช่แล้วครับ ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อครับ
ด้านข้างนะครับก็จะมาพร้อมกับนี่ครับไฟเลี้ยวนะครับก็คือสวยงามนะครับและสังเกตนิดนึงครับส่วนทรงนะครับด้านข้างของ บี เอ็ม เขาจะมีเว้ามีโป่งนะครับสวยงามครับโป่งเขาใหญ่จริงๆเลยนะครับอันนี้คือโป่งเดิมนะครับจากโรงงานเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็กระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับผมสีสันด้านข้างสวยงามครับเต็มร้อยเลยคันนี้สีดีจริงๆนะครับ
ครับ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ
ใช่ครับ
จอดในร่มแล้วก็แถมคลุมผ้าด้วยนะครับ
ใช่ครับ
หลังคาเป็นยังไงครับ
หลังคาไม่มีลอกนะครับไม่มีบุบนะครับสียัง ช่ำๆอย่างที่คุณน้าได้แจ้งไปนะครับ เจ้าของเขารักรถจอดในร่มตลอดนะครับ
ครับ
สียังดูดีอยู่ทั้งหมดทั้งคันเลยนะครับ
ครับ
อ่าแล้วมาพร้อมกับครีบปลาฉลามนั่นเองครับ เอกลักษณ์ของ บี เอ็ม นะครับ สวยงามครับผม แล้วดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ผมให้ดูครับ
ครับ
เริ่มต้นที่ไฟท้ายก่อนครับ ไฟท้าย แอล ซี ไอ นะครับ สวยงาม facelift แบบนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ แผงรังผึ้งแบบนี้เลยนะครับ ใสๆครับผม
ครับ
แล้วก็นี่ครับโลโก้ สามสองศูนย์ ดี ครับผมโลโก้ บี เอ็ม นะครับ สวยงามจริงๆครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ตัวนี้เขามีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึง สี่ ตำแหน่งนะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์เดิมจากโรงงานครับ แล้วก็มาพร้อมกับปลายท่อ Akrapovic เลยนะครับ เป็นคาร์บอนด้วยนะครับ สวยงามดูหล่อซิ่งแน่นอนครับ
ด้านหลังก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
สวยงามมากครับ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายกันดูดีกว่าครับ
ครับผม ท้าย บี เอ็ม นะครับ ก็คือถือว่าใส่ถุงกอล์ฟได้ประมาณถุงหนึ่งนะครับ
นี่ครับ
ก็ถือว่าไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ สักหลาดทุกอย่างอยู่ในสภาพดีนะครับ แล้วก็ฝาท้ายของ บี เอ็ม เนี่ยเขาจะเป็นโช้คนะครับ อ่า เป็นโช้คด้วยนะครับ
นี่ครับ
สภาพดีนะครับ และในส่วนของอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ book service ยังอยู่ครบนะครับ
นี่ครับ เดี๋ยวคุณเคเปิด book service ให้ เอฟ ซี ได้ชมหน่อยครับ
ได้ครับ อันนี้ book เดิมนะครับ จากศูนย์นะครับ นี่ครับ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษครบหมดครับผม
ครับ
แล้วก็ในชุดของยางอะไหล่นั่นเองเขาไม่มีนะครับ บี เอ็ม เขาจะเป็นชุดซ่อมยางนั่นเองหรือชุดปะยางครับ
ใช่ครับ
ก็คือยังอยู่ครบหมดนะครับ ตัวถังเดิมแน่นอนครับนี่ครับน็อตเดิมนะครับแผ่นพลาสติกก็คือเดิมนะครับ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยไขที่หัวน็อตทุกอย่างนะครับ สภาพสวยครับผม
ทางเราได้ตรวจสอบหมดแล้วนะครับ ว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำและที่สำคัญไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ครับนี่ครับซีลกาวนะครับ จิกนี่ครับเป็นรอยเล็บผมหมดครับคันนี้ได้เดิมทั้งคันจริงๆครับรถเดิม
ครับ เนี่ยครับน็อตไม่เคยไขเลย
ถูกต้องครับไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนครับผม
ครับ ไม้กั้นฉุกเฉินอยู่ครบนะครับ
ใช่ครับ
สวยงามมากๆนะครับ รถคันนี้
ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อครับ
ไปครับ
นี่นะครับ และในส่วนของภายในนะครับ ภายในเขาจะเป็นสีครีมแบบนี้เลยนะครับ
ครับผม
ตัวท็อปนะครับ
ครับ
ผมแจ้งนิดนึงภายในเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลยนะครับ
ครับผม
หนังเจ้าของเดิมให้มายังไงเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ยังไม่สปาเลยนะ
ใช่
สภาพยังขนาดนี้เลยครับ
ดูดิครับ
เจ้าของเขารักรถตัวจริงแน่นอน
สวยมากๆนะครับ
ครับ
เราไม่ได้ทำการ restore เลยนะครับ ภายใน แต่ที่สำคัญเขามาพร้อมกับพรมให้ด้วยนะครับ พรมนี่คือทั้งคันเลยครับ
พรมแบบนี้ก็คือดีนะครับ เพราะว่าผ้าข้างในก็จะไม่เสียหายนะครับ
ใช่ครับ ผมแจ้งนิดนึงพรมนี่คือหลายบาทเลยนะครับ เพราะเขาต้องเย็บตรงรุ่นนะครับ
ครับผม
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผงประตูด้านข้างกันต่อครับ
แผงประตูครับก็อย่างที่บอกครับมาพร้อมกับสีครีมนะครับทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็ตัดด้วยลายไม้นะครับหรูหรานะครับ
ครับ
ปุ่มปรับกระจกก็คือใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นปรับแบบไฟฟ้าทั้งปรับพับแล้วก็ปรับระดับนั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ปุ่มปรับกระจกในรถนะครับสี่บานใช้งานได้ทุกอย่างเลยครับผม
ครับผม และดูในส่วนของเบาะนิดนึงนะครับเบาะคันนี้ก็เป็นเบาะแบบ
ครับ
memory นะครับ ปรับได้สองตำแหน่งนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ
ครับผม
เอนเข้าเอนออก ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ครับเบาะไฟฟ้านี่ปรับได้คู่หน้าเลยนะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวดูในส่วนของโครงสร้างนิดนึงครับ
ครับ
โครงสร้างนี่ครับดึงยากนิดนึงครับ นี่รถเดิมครับ นี่ครับ คมทุกจุดครับ ไม่มีชนแน่นอนเพราะเราคัดสรรให้ เอฟ ซี อย่างดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
โอเค แล้วก็นี่ครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานนะครับ อยู่ครบนะครับ แล้วก็เลขตัวถังนะครับ
ครับ
ก็อยู่ครบนะครับ เลขตัวถัง บี เอ็ม ก็คืออยู่ตรงสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็อยู่ที่ด้านหน้ารถนะครับ ตรงฝากระโปรงนั่นเอง
ใช่ครับ
ตรงซุ้มโช้คครับผม
ใช่ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนเปิดฝานะครับ
ครับ
น็อตไม่เคยผ่านการถูกไขนะครับ น็อตนะครับ น็อตเดิมหมดนะครับ ซอกเดิมทุกอย่างนะครับ
ใช่แล้วครับ
นี่ครับ ซอกเดิมหมดเลยนะครับ คันนี้ได้เดิมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ
ครับผม
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถกันดีกว่าครับ
ไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปสตาร์ทรถนะครับ กุญแจนะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ เป็นแบบชิปแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น push start ได้ด้วยนะครับ มีให้ถึงสองดอกนะครับ
ครับ
โอเคครับ นี่ครับ ชึ่งเดียวติดครับผม ผมบอกเลย
เสียงเครื่องแน่นๆเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ แล้วคันนี้นะครับ ไมล์นะครับ วิ่งเพียง สองแสนสองหมื่น เท่านั้นเองนะครับ รถปี สองพันสิบ วิ่งแค่นี้ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ
ใช่แล้วครับ
ครับผม
เฉลี่ยวิ่งละประมาณหมื่นต้นๆต่อปีเท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วครับ
ถัดมานะครับ เรามาดูในส่วนของแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้านะครับ
ครับผม คอนโซลด้านหน้านะครับ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับจอ
ครับ
iDrive นะครับ หรือจอ Navi นั่นเอง เขาจะใหญ่นะครับ จอท็อปสุด
ใช่
ออปชั่นจัดเต็มนะครับ มี Navi ด้วย ถ้าไม่ใช่ตัว เอส อี นะครับ ก็คือเขาจะไม่มีตัว Navi ให้นะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปสุดนะครับ
ครับ
จอขนาดใหญ่แล้วมี Navi ให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับเนี่ยจอเขาบอกตรงตามพิกัดที่เราอยู่เลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
และดูในส่วนของการ service นะครับต่างๆนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
นี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับ service เรา service ให้หมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ คือเราเพิ่ง service นะครับ เพิ่งจัดการ service ให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปฟังช่วงกลางๆคลิปกันครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ และในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ ไม่มีฟันหลอนะครับ ก็คือแอร์เย็นนะครับ ปุ่มทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉิน ปุ่มล็อกรถ ปุ่ม ดี ที ซี ก็คือ traction control นะครับ ก็คือใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ
ครับ ครับ
ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์นะครับ แอร์ดิจิตอล dual zone นะครับ แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาเลยนะครับ
ครับผม
ปุ่มทุกอย่างเนี่ยไม่มีลอกสภาพยังสวยอยู่นะครับ
ครับ
คันนี้วิทยุเป็นวิทยุเดิมนะครับ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่แผ่น ซี ดี ได้นะครับ ตัวนี้ใส่ได้ถึง แปด แผ่นเลยนะครับ
ครับ
อ่า แล้วก็ถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม parking sensor ปุ่มม่านหลังนะครับ
ครับผม
ทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่ครับด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นที่ชาร์จแบบ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาใส่ power outlet มาให้ด้วยนะครับ ปกติจะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ก็ได้นะครับ
ครับ ก็สามารถเสียบ power outlet ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ
ใช่แล้วครับ
นี่ครับ
แล้วก็นี่ครับดูในส่วนของเกียร์นะครับ ก็หนังยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก speed นะครับ มีโหมดการขับขี่ M กับ S นั่นเองนะครับ บวกลบนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ
ครับ
และตัวนี้ครับตัวเมาส์นะครับ ก็จะเป็นตัว control เวลาที่เราขับรถเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะจิ้มอะไรเงี้ยถนัดนะครับ เราก็เลื่อนที่เมาส์นะครับ เพื่อทำให้เราไม่เสียการขับขี่นะครับ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ สามารถควบคุมผ่านจอได้เลยนะครับ
ครับ
มาพร้อมกับลายไม้นะครับ อ่ ดูหรานะครับ แล้วก็ที่วางแขนนะครับ ก็คือหนังยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับ เคะนะครับ เปิดนะครับ นี่ครับ ใส่ของได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ตัวนี้ก็มีที่ใส่พวกแจ็คนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นที่วางโทรศัพท์นะครับ สมัยก่อนนั่นเองนะครับ ที่เขาจะมีให้นะครับ เป็นที่ชาร์จนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย
ครับ
บี เอ็ม เนี่ยเขาจะดูสปอร์ตนะครับ เป็น สาม ก้านนะครับ หนังทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ stitching ทุกอย่างเนี่ยยังสวยนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ควบคุมพวกจอนะครับ หรือว่าเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรทุกอย่างเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดนะครับ
ครับ
อ่า แล้วก็นี่ครับ กั้นไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอ่า
ครับ
แล้วตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม Cruise Control นั่นเองนะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ Cruise Control นะครับ แล้วก็ปรับพวงมาลัยตัวนี้จะไม่ใช่แบบไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นอนาล็อกนะครับ อี เก้าสิบ นะครับ หรือ สามสองศูนย์ ดี นะครับ จะไม่มีปรับไฟฟ้านะครับ จะเป็นอนาล็อกหมดนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่ครับ การปัดน้ำฝนนะครับ ก็อยู่ฝั่งขวานะครับ แล้วตัวเปิดไฟนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับก็จะเหมือนเบนซ์นะครับ
ครับ
รถยุโรปก็จะประมาณนี้นะครับ กระจกมองหลังนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกระจกเดิมนะครับ มาพร้อมกับเข็มทิศนั่นเองนะครับ จะมีบอกทิศทางครับผม
ใช่แล้วครับ
ฝั่งคุณอาร์ตเป็นไงบ้างครับ
ฝั่งผมนะครับ เกะด้านหน้านะครับ ลิ้นชักวางแก้วน้ำนะครับ สปริงใช้งานได้หมดนะครับ
ครับ ครับผม
ไม่มีแตกหักไม่มีถลอกนะครับ
ครับผม
ลิ้นชักที่ใส่ของนะครับ อาจจะตื้นนิดหนึ่งนะครับ อาจจะใส่ของได้ไม่เยอะนะครับ แต่ก็สามารถใส่เอกสารได้นิดๆหน่อยๆนะครับ
ครับ ครับผม
แผงประตูด้านข้างฝั่งผมนะครับ ได้สวยงามนะครับ เรียบเนียนหมดลายไม้ไม่มีแตกหักนะครับ หนังไม่มีฉีกขาดนะครับ
ครับผม
คือสวยงามมากจริงๆนะครับ กระจกทั้งสี่บานนะครับ ก็เป็นโลโก้ บี เอ็ม หมดเลยนะครับ กระจกหน้าด้วยครับ
อ่า
นี่ครับ โลโก้ บี เอ็ม หมดครับ
ใช่แล้วครับ แล้วก็นี่ครับเสา A เสา B นะครับ ฝั่งผมก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ
นี่ครับ
อ่า
สวยงามเลยนะครับ หลังคาเป็นยังไงครับ
หลังคาอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ยังตึงอยู่นะครับ
ครับ
อ่า
ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับ
ไปครับ ด้านหลัง บี เอ็ม นั่งสบายนะครับ ขาไม่ติดนะครับ หัวไม่ชนนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของที่เท้าแขนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะที่เท้าแขนนะครับ
ครับ
ก็คือสวยงามนะครับ นี่ครับ วางแก้วน้ำนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้นะครับ
ครับ
และช่องแอร์นะครับ ตัวนี้มีแอร์หลังด้วยนะครับ สวยงามสภาพดีไม่มีแตกนะครับ แล้วก็ที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็นี่ครับ
ครับผม
หนังจิงโจ้นะครับ ก็ยังตึงอยู่นะครับ
นี่ครับตะข่ายนะครับใช้งานได้หมด
ครับผม
หัวหมอนไม่มีฉีกขาดนะครับ
ใช่ครับ เดินได้อย่างดีครับผม
และดูในส่วนของเบาะครับ เบาะนี่ก็แทบไร้ริ้วรอยเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ คือเจ้าของเขารักรถนะครับ ไม่มีรอยเลย แล้วก็ไม่มีคราบสกปรกด้วย อันนี้คือที่สำคัญเลยนะครับ คราบสกปรกก็ไม่มี รอยก็ไม่มีนะครับ
ดูเบลต์ดิครับ ยังสวยใสสะอาดแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ
สีเดียวกับเบาะนะครับ เบลต์อ่า
ใช่ครับ และพรมด้านหลังครับ อย่างที่แจ้งไว้คันนี้พรมทั้งคันนะครับ
ใช่ครับ
มีให้ด้วยครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อครับ
ครับ
นี่ครับโครงสร้างนะครับ โครงสร้างน็อตเดิมนะครับ ไม่เคยผ่านการชนนะพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอนนะครับ
ครับผม
นี่ครับเม็ดอาร์คคมๆเดิมๆแบบนี้ทุกจุดเลยนะครับ
ครับผม
และแผงประตูเป็นไงครับคุณเค
สวยงามครับผมก็ไม่มีรอยนะครับอย่างที่บอกว่าสะอาดทั้งคันเลยคันนี้นะครับ
ครับ
ที่เปิดประตูนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ที่ปรับกระจกก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามอยู่นะครับ
หลักๆ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อครับ ไปครับ
เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องสี่สูบนะครับเทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าม้าเลยนะครับ
ครับ ครับ
ม้าเยอรมันม้าบีเมอร์ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนั่นเองนะครับ
ครับผม
อ่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับ เครื่องก็นี่ครับแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ
อัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรทำได้สบายๆนะครับสำหรับเจ้า บี เอ็ม สามสองศูนย์ ดี คันนี้ครับผม
ก็ถือว่าไม่กินน้ำมันนะครับ และที่สำคัญนะครับ torque เขาเยอะมากๆนะครับคันนี้
ครับผม
คือเหยียบไปแล้วก็มาเลยนะครับ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อครับ
โครงสร้างนี่ผมให้ดูอย่างแรกเลยครับคุณอาร์ตตัวนี้นะครับเลขตัวถังจะอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
จะไม่เหมือนเบนซ์ที่อยู่ใต้เบาะนะครับ ตัวนี้เขาจะอยู่ที่ซุ้มโช้คฝั่งขวานะครับ
ครับ ครับ
อ่าเลขตัวถังตรงแน่นอนโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
น็อตนะครับนี่ครับมีตาปั๊มชัดเจนหมดนะครับไม่เคยผ่านการแกะการขันนะครับคันนี้ไม่เคยชนแน่นอนครับผมคันหน้านะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับน็อตนะครับทุกตัวมีตาปั๊มชัดเจนหมดนะครับไม่มีรอยขันเลยนะครับด้านหน้า
นี่ครับ คันหน้า ครับ
สวยงามนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับน็อตมีตาปั๊มหมดนะครับซุ้มโช้คนะครับมีซีลกาวเดิมจากโรงงานอยู่นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ารถเดิมรถสวยแน่นอนเพราะเจ้าของเขารักรถมากๆนะครับ
ใช่แล้วครับ
คันนี้หลักๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องยนต์เจ้า สามสองศูนย์ ดี หรือโฉม อี เก้าสิบ นั่นเองครับผม
ใช่ครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของเช็คก่อนใช้นะครับ
ครับผม
ว่าคันนี้เราทำอะไรกันไปบ้างนะครับ
ครับผมในส่วนของช่วงเช็คก่อนใช้นะครับก็อย่างที่บอกว่ารถคันนี้นะครับเจ้าของเขาดูแลดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราก็ไปอ้อนวอนเขานะครับเพื่อจะได้เจ้า อี เก้าสิบ คันนี้มานั่นเองปรากฏว่าได้มาแล้วเนี่ยรถก็ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเราก็เลยทำการไปที่ศูนย์
ครับ
บี เอ็ม อู่บี
ครับ
เอ็ม ในเครือของเรานะครับก็ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะครับและที่สำคัญครับ บี เอ็ม ตัวนี้นะครับเวลาเปลี่ยนของเหลวหรือเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เนี่ยต้องเปลี่ยนกรองเกียร์ด้วยนะครับก็คือเป็นกรองเหล็กเลยตัวนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้ใหม่ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ทำการเช็คโค้ดเสียบคอมเช็ค fault นะครับก็สวิตปกติเพราะว่ารถมันขับดีอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ
ก็ทำการ service ของเหลวให้ทุกอย่างให้ครบหมดนะครับผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับน้ำมันเครื่องของ บี เอ็ม นะครับถ้าเป็น บี เอ็ม เนี่ยจะเปลี่ยนทุกหมื่นโลนะครับเป็นต้นไปนะครับหรือขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะครับแต่ย้ำนิดนึงน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์
ครับ ครับ
บี เอ็ม คือดีมากนะครับเปลี่ยนรอบนึงนะครับใช้ได้ แปดหมื่น ถึงแสนโลตัวนี้คือช่างในศูนย์ของผมเนี่ยเขาการันตีมานะครับถ้าเป็นเกียร์ บี เอ็ม นะครับประมาณนี้เลยนะครับ
ครับผม
และเจ้าของเก่านะครับได้ทำการ service มาเพิ่มเติมนะครับก็คือเปลี่ยนไดชาร์จให้ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวคอมแอร์ให้ใหม่นะครับตัวนี้ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับเพราะเจ้าของเก่าไม่ได้แจ้งบอกผมนะครับแต่ว่าช่างที่ศูนย์ผมมาเขาเช็คเขาก็บอกนะครับว่าตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ
ครับ
ก็ใช้ยาวแน่นอนนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วงล่างนะครับ ทางเราก็ได้ทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือยังแน่นยัง firm อยู่นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับที่ service มาทั้งหมดนะครับ
ใช่แล้วครับ
อ่าโอเคครับ
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทดลองการขับกันดีกว่าครับ ว่ารถคันนี้จะขับดีแค่ไหนครับ
ไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไป test drive นะครับ อี เก้าศูนย์ สามสองศูนย์ ดี ว่าเป็นยังไงนะครับ ไปครับ นี่ผมออกตัวเบาๆนะครับ
ให้ดูรอบครับ เกียร์เปลี่ยนลื่นๆนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับผมบอกเลย
ครับผมสังเกตครับถ้ารอบเครื่องไป สองพัน เกียร์จะเปลี่ยนนะครับอันนี้ปกตินะครับของ บี เอ็ม นะครับ
ครับ นี่ครับ
นี่ครับนุ่มๆนิ่มๆนะครับ
เดี๋ยวลอง kick down นิดนึงก็ได้โอเค
นี่ครับ นี่ครับติดเบาะครับต้นเขาจัดจริงๆนี่ครับกวาดไปถึง สี่พัน นะครับค่อยเปลี่ยน สามพัน กว่ากับ สี่พัน นะครับพอ kick down เนี่ยเราจะร้อยยี่แล้วครับโอ้โหขึ้นไวมากนะครับแล้วก็คือช่วงล่างนะครับระบบทุกอย่างของ บี เอ็ม เนี่ยก็คือจะนิ่งนะครับไม่ได้แข็งนะครับไม่ได้กระด้างนะครับถือว่ายังโอเคนะครับ control รถได้ดีนะครับ
เป็นรถที่ขับดีรุ่นหนึ่งเลยนะครับ
ถูกต้องครับผมแล้วก็เสียงห้องเครื่องนะครับก็ไม่ได้ยินเลยนะครับก็คือนุ่มมากนึกว่าขับเบนซินอยู่ครับเสียงเครื่องดีเซลไม่ได้เข้าห้องโดยสารเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ
ใช่ครับ เพราะ
ไฟเลี้ยวทุกอย่างใช้งานได้นะครับ
เดี๋ยวดูจังหวะช่วงเทโค้งครับ
นี่ครับนี่ครับหนึบๆนะครับล้อขอบสิบแปดเอาอยู่นะครับ
ครับ
อ่ะผมจะ kick down อีกทีนะครับ
ไปครับ
นี่ครับ สามพัน กว่าเปลี่ยนนะครับลากรอดไปจัดจริงๆนะครับโอ้โหนี่เปลี่ยน สี่พัน เลยฮะ
ถือว่าเป็นรถขับสนุกด้วยนะครับ
ครับเนี่ยร้อยยี่แล้วครับต้องเบรกครับรถเยอะฮะ
ถ้าเบรกเอาอยู่แน่นอนครับ
เอาอยู่ครับผมเช็คเรียบร้อยนะครับใช้ได้อีกยาวครับ เอฟ ซี ซื้อรถไปนะครับเติมน้ำมันขับรอๆอย่างเดียวเลยนะครับเพราะเรา service ให้ครบหมดแล้วนะครับคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสปาให้อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือให้ดูก่อนเลยว่ารถมันสวยมันสดแค่ไหนก่อนที่เราจะสปานะครับถ้าสปาไปอีกก็ไม่ต้องห่วงเลยครับป้ายแดงผมว่านะครับเพราะเจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากๆนะครับ
เพราะว่าคันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นอกจาก service
ถูกต้องครับผมใช่แล้วครับแล้วก็แอร์เย็นนะครับแอร์คือหนาวเลยนะครับ
เก็บนะครับ
บี เอ็ม นะครับแล้วก็จอ iDrive นะครับวิทยุนะครับฟังเพลงเรดิโอ
กลางและทุกกองทัพภาคอย่างพร้อมเพรียง
นี่ครับเสียงดีนะผมบอกเลยบี
ในวันที่สิบเอ็ด
เอ็มเนี่ยครับ
สิงหาคมนี้
แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ
และตอน
ใช่ครับ
ตามคอนเซปต์ของเราอยู่แล้ว
ถูกต้องครับช่วงล่างก็คือดีครับเกาะถนนนะครับยางยังดีอยู่นะโยโกฮาม่านะครับนี่ครับ
รถนิ่งๆเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ศูนย์ตรงๆไม่มีส่ายนะครับ
ครับผมไฟเลี้ยวทุกอย่างใช้ได้นะครับ
ครับ
ตรงนี้ถนนขรุขระนิดนึงเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ
ว่าล้อสิบแปดจะกระเด้งกระดอนไหมนะครับ
ครับผมอ่าผมขับไปเลยนะครับ
ครับ
ผมมองว่าก็ไม่เท่าไหร่นะหรือว่าเอาอยู่นะครับ
อาจจะมีเด้งบ้างครับ แต่ว่ารับได้
ใช่คือไม่ได้แย่นะครับ ก็ผมแนะนำนะครับถ้าใครเป็นเจ้าของนะครับคันนี้ก็แนะนำว่า อย่าไปเปลี่ยนล้อเลยนะครับเพราะว่าล้อ M Performance ก็คือหลายบาทนะครับย้ำนะล้อแท้นะครับตัวนี้
หลังจากที่ขับมานะครับ บอกเลยว่าขับขี่ดีมากๆนะครับสำหรับเจ้า อี เก้า ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ ดี คันนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่าครับ
เร้าใจแน่นอนนะครับราคาที่ผมบอกนะไม่แพงจนเกินไปนะครับได้รถ service ครบๆนะครับซื้อไปไม่ต้องซ่อมตามสโลแกนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปฟังกันว่าเราเปิดเท่าไหร่ไปครับ
ใช่ครับ
เอาแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ไปลอง test drive มานะครับปรากฏว่าเจ้า อี เก้าสิบ หรือ สามสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับขับดีมากๆนะครับอัตราเร่งคืออย่างที่คุณอาร์ตพูดตอนต้นนะครับ torque จัดมากๆนะครับ
ครับ
ขับดีทุกอย่างนะครับคันนี้นะครับผมขอขายเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ผมส่งให้ฟรีโอนฟรีสไลด์ฟรีนะครับ
ครับ
ราคานี้คือคุ้มมากๆนะครับกับรถดีเซลนะครับ บี เอ็ม ที่เป็นดีเซลตัวซีรีส์สามเนี่ยก็คือหายากอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็อย่างที่บอกภายในไม่มีขาดสภาพสวยอย่างนี้และที่สำคัญเลยได้ล้อ M มาด้วยได้จานแต่งมาด้วยคันนี้คือคุ้มแน่นอนครับราคานี้
และที่สำคัญเราก็ service ให้ครบแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
กว่าเราจะได้รถคันนี้มานะครับ ก็ค่อนข้างยากแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าใครหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับ
ใช่ครับคือ บี เอ็ม เนี่ยไม่ได้หากันมาง่ายๆนะครับเพราะว่า บี เอ็ม ในตลาดนะครับตัว สามสองศูนย์ ดี ที่เป็นดีเซลเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับเราก็คัดมาหมดนะพยายามจะเลือกสรรรถที่มันสภาพดีสภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้ เอฟ ซี นะครับ
ครับ
ก็ได้เจ้าคันนี้มานะครับสวยคุ้มแน่นอนครับผม
การันตีเลยนะครับว่ารถเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกเลยนะครับรถทุกอย่างของเราโครงสร้างเดิม
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่แล้วครับ
และที่สำคัญเรารับประกันในเรื่องของการโอนด้วยครับ โอนไม่ได้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนพร้อมค่าตกใจให้ด้วยครับ
ครับผม
และบริการหลังการขายเรามีอะไรบ้างครับคุณเค
เราก็มีอู่บริการในเครือนะครับเป็นอู่ บี เอ็ม โดยเฉพาะที่ทำแต่ บี เอ็ม นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าสนใจอะไรหรืออยากได้อะไรก็สอบถามเราได้ตลอดเราก็มีศูนย์บริการในเครือเรื่องการจัดหาอะไหล่ให้นะครับก็ไม่ต้องห่วงครับซื้อรถกับเรานะครับมั่นใจได้นะครับครับผม
ยังไงวันนี้นะครับ ทางเราก็ต้องขอฝาก bmw คันนี้ไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้นะครับ ทางเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับผม
ผมอาร์ตนะครับ
ผมเคนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากเจ้า
ครับ
อี เก้าสิบ คันนี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ